สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้คุณครูจะมาทบทวนเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนและจำนวนคละให้นะครับ ดูเหมือนมันจะยากนะครับ คุณครูกลัวนักเรียน ไม่เข้าใจและทำไม่ได้นะครับ วันนี้คุณครูถามนักเรียนแล้วนะครับ ตอบคุณครูมาแค่2คนมีนักเรียน2คนเข้าใจนะ วันนี้นะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนให้ การเปรียบเทียบเศษส่วนนะครับ เมื่อส่วนที่มันหาคอรนอแล้ว มันหาคอรนอแล้วไม่ลงตัวนะครับ เมื่อส่วนหาคอรนอแล้วไม่ลงตัว อย่างตัวนี้อย่างตัวนี้อย่างตัวนี้อย่างตัวอย่างนี้นะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะครับ นักเรียนดูนะ <coughs> อย่างตัวอย่างนี้นะครับ ใช่ไหมเนี่ย เป็นมึงนะ อย่างตัวอย่างนี้ครับ นักเรียนดูนะครับ อย่างตัวอย่างนี้นะ เศษ1/8กับเศษ1/16นะถ้าเราเปรียบเทียบนะครับเราสามารถหาตัวมาคูณหรือหาคอรนอก็ได้ นะครับเราสามารถหาตัวมาคูณหรือหาคอรนอก็ได้นะครับตัวอย่างนี้ ถ้าหาตัวมาคูณนะอย่างตัวนี้ นะครับเศษ1/8นะครับเราต้องหาคอรนอของ6กับ8ก่อนนะครับ คือ48หาตัวมาคูณยังไงให้มันได้48นะครับ8เอาอะไรมาคูณถึงได้48ก็เศษ6ส่วน6มาคูณนะครับถ้าเศษ1ส่วน6เอาอะไรมาคูณ เอาเศษ8ส่วน8มาคูณนะครับตัวนี้ง่ายมากแบบนี้ง่ายมากนะครับ แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะนักเรียนดูนะ อันนี้คือหาคอรนอนะครับ นักเรียนทำได้แบบนี้ทำได้แต่ถ้ามันเป็นแบบตัวอย่างนี้ล่ะนักเรียนรู้ไหมว่าเนี่ยคุณครูสอนตามหนังสือเลยนะครับ คุณครูสอนตามหนังสือ เรียนของพวกเราเลย ถ้าแบบนี้ล่ะนักเรียนเห็นไหมครับ ถ้าแบบนี้ล่ะ ใช่ไหมเนี่ย ดูนะ อันนี้ก็สามารถหาคอรนอได้นะครับ ตัวอย่างนี้สามารถหาคอรนอได้นะ เนี่ยเราสามารถหาคอรนอได้ อันดับแรกมาดูวิธีการหาคอรนอก่อน หาคอรนอโดยการ ตั้งหาร นะครับ6กับ9หาคอรนอของ6กับ9เอาอะไรมาคูณเอาอะไรมาหาร3 3 2 6 3 3 9ทำไงทีเนี้ย นะครับนักเรียนดูนะ หาคอรนอเป็นเท่ากับเท่าไหร่3 2เป็น6 6 3 10 8คอรนอได้18แสดงว่าเราต้องหาตัวมาคูณนะครับ ให้มันเป็น18นี่เราดูตัวนี้ครับ จำนวน2เศษ5ส่วน6กับ จำนวน2เศษ7ส่วน9แบ่งฟังก่อนนะครับ หาตัวมาคูณ มันมี2วิธีดูวิธีที่1ก่อนนะครับดูวิธีที่1วิธีที่1คือทำจำนวนคละนี่เขาเรียกว่าจำนวนคละจำได้ไหมนะครับคุณครูอธิบายไปแล้ว ล่างคูณกลางบวกบน ล่างคูณกลางบวกบนนะครับ6คูณ2เป็น12 12บวก5เป็น17นี่จำได้หรือเปล่าได้เป็นเศษ17ส่วน6นะครับ ต่อไป จำนวน2เศษ7ส่วน9นะครับ หาตัวมาคูณขอโทษทำจำนวนคละกลายเป็นเศษส่วนล่างคูณกลางบวกบน9คูณ2 18 18บวก7เป็น25ได้25แล้วนะครับ ส่วนคงที่นะครับเรามาดูส่วน6ทีนี้เศษ17ส่วน6เอาอะไรมาคูณ ถึงตรงนี้แล้วนะเอาอะไรมาคูณถึงจะเป็น18คือเอาเศษ3ส่วน3มาคูณนะครับได้เป็นเศษ51ส่วน18เศษ25ส่วน9เอาอะไรมาคูณส่วนถึงจะเป็น18นะครับก็คือเอาเศษ2ส่วน2มาคูณทั้งเศษและส่วนนะครับก็จะกลายเป็นเศษ50ส่วน18แบบนี้เราสามารถเปรียบเทียบได้แล้วว่าอันไหนมากอันไหนน้อยนะครับตัวไหนมากตัวไหนน้อย มาดูอีก วิธีหนึ่งนะครับ ถ้ามันเป็นจำนวนคละถ้ามันเป็นจำนวนคละแต่จำนวนคละมันเท่ากันนะครับเราไม่ต้องไปยุ่งมันเลยจำนวนคละปล่อยมันไว้เลยนะครับถ้าตัวนี้มันเป็น2นะครับ จำนวน2เศษ2ส่วน อะไรก็ว่าไปนะครับแต่เรามันเท่ากันจำนวนคละมันเท่ากัน เราแยกจำนวนคละเอาก่อนค่อยมาเติมทีหลังนะครับเราหาแค่ตัวส่วนนะครับ ก็เหลือแค่เศษ5ส่วน6เห็นไหมครับมาเปรียบเทียบแค่เศษ5ส่วน6เศษ7ส่วน9นะครับเพราะว่ามันเป็นจำนวนคละ เราก็หาตัวมาคูณตัวส่วนนะครับเมื่อกี้นี้เราหาคอรนอได้เท่าไหร่18ใช่ไหม ใช่ไหมครับ เราก็ต้องหาตัวมาคูณตัวส่วนให้มันได้18เหมือนกัน อันนี้ก็เหมือนกันกับข้อคล้ายกันกับข้อที่แล้วนะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องเอาจำนวนคละมาเห็นไหมเมื่อเสร็จแล้วสุดท้ายเขาเอานาม2เข้ามาเติมเหมือนเดิม มาดู คุณครูหาตัวอย่างที่มัน ไม่สามารถหาคอรนอได้นะครับ ไม่สามารถหาคอรนอได้ แป๊บหนึ่งนะ ถ้ามันหาคอรนอไม่ได้นะครับ อย่างเช่น คุณดูในตัวนี้ครับ ดูตัวนี้ การเปรียบเทียบเศษส่วนของตัวนี้นักเรียนดูนะ ยังไม่บวกลบนะครับ ยังอยู่ที่เปรียบเทียบอยู่นะนักเรียน อย่างเช่นข้อนี้ครับ คุณครูจะให้ดูนะ ทำไมมันเท่ากันนะครับ เราจะเปรียบเทียบได้ยังไง เนี่ย เศษ36เนี่ยกับเศษ27หาอะไรมาคูณส่วนถึงจะเป็น36และ27นะครับ หาอะไรมาคูณ ทำได้ไหม อันนี้ทำได้ไหมครับ แบบนี้วิธีง่ายๆเลย นะครับ คูณขึ้น มาดูนะ วิธีง่ายๆเลยนะครับ วิธีง่ายๆอย่าไปยุ่งกับ จำนวนคละนะครับ อย่าไปยุ่งกับจำนวนคละนะครับเราสังเกตดูว่าจำนวนคละข้างหน้ามันเท่ากันหรือยัง มันเท่ากันไหมครับจำนวนคละข้างหน้ามันเท่ากันไหม เท่ากันสินักเรียนดูนะมันคือ11กับ11นะ ข้อนี้ จำนวนคละมันเท่ากันไม่ต้องสนใจเลยวิธีง่ายๆถ้าตัวส่วน มันหาตัวมาคูณไม่ได้หรือตัวมาหารไม่ได้หรือหาคอรนอและหาตัวมาคูณไม่ได้ วิธีง่ายๆเลยนะครับ นักเรียนจับตัวส่วนคูณกันนะครับ จับตัวส่วนคูณกันเลยนะครับ จับตัวส่วนคูณกันนี่ครับ ตัวนี้คูณกันได้972ได้972ครับ ง่ายไหม เรารู้แล้วนะครับว่าส่วนเนี่ยทั้ง2ตัวเนี่ยมันคือ972นะครับนักเรียนดูนะเมื่อมันคูณกันนะครับส่วนเนี่ย คูณกันแล้วได้972นะครับคือ27คูณกับ36เรามาดูทีนี้ เรารู้แล้วว่าส่วนนะครับทำยังไงถึงจะเป็น972ง่ายมากเลยนะง่ายมากเลยหรือคูณไขว้นั่นเองนะครับเอาง่ายๆคูณไขว้นะครับคูณไขว้คูณสลับนะครับ 27 27คูณอะไรถึงจะได้เป็น972นี่ เศษ20ส่วน27คูณกับคุณครูเอา11ออกก่อนนะเพราะว่ามันเป็นจำนวนคละและมันเท่ากันนะครับ คูณกับเศษ ไม่ใช่คูณ เปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบ คุณครูเปรียบเทียบอยู่ ใส่ตัวนี้ไว้นะครับ ส่วนด้วย36เดี๋ยวหากระดาษเยอะๆก่อนนะเขียนตรงไหนดี แป๊บนึงนะแป๊บนึงสักครู่เดี๋ยวคุณครูลบก่อน คุณครูจะหาที่เขียนเยอะๆมันจะได้ต่อกันนะครับ ปึ๊บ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 ลบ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  กากบาทออกสิ ช้านะครับ เอามานี่เลยเศษ20ส่วน27นะครับเอามาเปรียบเทียบกัน กับเศษ25ส่วน36เมื่อกี้นี้เรารู้แล้วว่าส่วนเนี่ยเมื่อเอาส่วนมาคูณกันมันคือ972ใช่ไหม เรามาดูทีเนี้ยทีละตัวเลย เศษ20ส่วน27คูณกับอะไรเมื่อกี้เนี่ยครับส่วนถึงจะเป็น972ก็คือคูณเศษ36ส่วน36ได้เท่าไหร่ ได้720ส่วนด้วย972ตัวข้างหน้าได้แล้ว ต่อไป ตัวหลังนะครับตัวหลังได้เท่าไหร่ทีเนี้ย ตัวหลังได้เท่าไหร่ ตัวหลังเขียนตรงไหนดีนะ ตัวหลังนะครับเศษ25ส่วน36คูณอะไรถึงจะได้เป็น972ก็คือคูณกับ27นั่นเองนะครับหรือคูณไขว้นั่นเองง่ายมากเลยเศษ27ส่วน27ได้เป็น675ส่วนด้วย972เรารู้หรือยังเราเปรียบเทียบได้หรือยังครับเห็นไหมเนี่ยที่มาของว่ามากกว่ามันเป็นแบบนี้นะครับ นี่คือการเปรียบเทียบง่ายๆเลย นะครับเปรียบเทียบง่ายๆเลย เนี่ย ข้อนี้ก็เหมือนกันเนี่ยนะครับข้อนี้ก็เหมือนกันนะครับ คุณครูว่าจะให้ทำงาน หน้าที่ นะครับต่อไปการเรียงลำดับเศษส่วน การเรียงลำดับเศษส่วนนี่ก็ไม่ยากนะครับการเรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปหามากหรือจากมากไปหาน้อยนะครับอันดับแรกเลยของการเรียงลำดับเศษส่วนเราต้องแยกออกมาหาอะไรก่อนหาคอรนอครับ หาคอรนอก่อน นะครับ หาคอรนอนะครับ หรือตัวคูณร่วมนะครับ หรือตัวคูณร่วม เราต้องหาตัวคูณร่วมก่อนนะครับหาตัวคูณร่วมของส่วนทั้งหมดก่อนนะครับแล้วเราค่อยมาหาตัวมาคูณส่วนว่าตัวคูณส่วนนั้นแล้วได้เท่ากับ คอรนอตัวนั้นหรือไม่มาดูวิธีทำ ดูตัวอย่างข้อนี้ครับจงเรียงลำดับเศษส่วนต่อไปนี้จากน้อยไปมาก นะครับจากน้อยไปมาก หาคอรนอ ของ4 4 8 10 4 4 8 10นะครับ ได้เท่าไหร่หาอะไรมาหารครับ4ครับ4 1 4 4 1 4 4 2 8 10หารไม่ได้ดึงลงมา นี่ หารต่อไปอีกนะครับต่อไปอีกเอาอะไรมาหารเอา2ครับ1ไม่ได้ดึงลงมา2 1 2 2 5 10ได้แล้วนี่ได้แล้วครับมาดู ต่อไปคูณเป็นตัว L นะครับอย่าลืมหาคอรนอเป็นตัว L หาหอรมอเป็นตัว I นะครับที่เราจะได้ใช้บ่อยเลยคือคอรนอจะได้ใช้บ่อยมากนะครับ4 2เป็น8 8 5 4 10แสดงว่าคอรนอเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ40เพราะฉะนั้นเราต้องหาตัวมาคูณส่วนให้เป็น40นะครับดังตัวอย่างนี้เลย วิธีทำนะครับเห็นไหมเขาหาคอรนอเสร็จนะครับคอรนอของ8ของ4ของ4ของ8ของ10คือ40นั่นเองนะครับคือ40นั่นเอง เพราะฉะนั้นนะครับเอามาทีละตัวเลยเศษ3ส่วน4นะครับเท่ากับเท่าไหร่คูณอะไรได้10คูณอะไรได้40นะครับก็หาตัวมาคูณก็คือเศษ10ส่วน10นะครับเพื่อทำตัวส่วนให้เป็น40เพราะคอรนอของเรามันคือ40นะครับ ก็ได้เศษ30ส่วน40แสดงว่าส่วนของทุกตัวเนี่ยต้องเท่ากับ40เนี่ยทั้งหมดนี้เลยเนี่ยดูนะทั้งหมดเนี่ยต้องมีส่วนเป็น 40 โดยหาตัวมาคูณให้เป็น 40 นะครับ ตัวแรกเศษ3ส่วน4เอาอะไรมาคูณส่วนถึงจะเป็น40ก็คือเอาเศษ10ส่วน10นะครับตัวที่2เศษ1ส่วน4เอาอะไรมาคูณถึงจะเป็น40ตัวส่วนนะครับก็คือเอาเศษ10ส่วน10เหมือนกันง่ายมากเลยต่อไปตัวที่3เศษ3ส่วน8ตัวนี้นะครับเศษ3ส่วน8เศษ3ส่วน8อยู่ตรงนี้แล้วทันไหมถึงตรงนี้แล้วนะครับ เศษ3ส่วน8เอาอะไรมาคูณส่วนหนึ่งจะเป็น40นะครับก็คือเอาเศษ5ส่วน5มาคูณกันเสร็จปุ๊บได้ส่วนเท่าไหร่ได้40แล้วเห็นไหมได้เศษ15ส่วน4 10มาตัวสุดท้ายนะครับ เศษ7ส่วน10เอาอะไรมาคูณส่วนหนึ่งจะเป็น40เอาเศษ4ส่วน4มาคูณได้ผลลัพธ์เท่ากับ เศษ28ส่วน40เราก็นำมาเรียงกันทีนี้ นำมาเรียงกันเลยได้เท่าไหร่ตัวแรกเศษ เอามาเรียงจากน้อยไป มากนะครับเราได้มาแล้วตัวไหนน้อยที่สุด เศษ10ส่วน40คือตัวนี้ เอาเปลี่ยนสี นะครับเศษ10ส่วน40คือตัวนี้ คือตัวนี้ปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมสีม่วงนะครับ เรียงจากน้อยไปมาก ต่อไป อันดับต่อไป มากขึ้นอีกนิดนึงคือตัวไหน ตัวเศษ15ส่วน40เอาตัวนี้มาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเห็นไหมครับสีม่วงนะมองสีม่วงตามครูนะครับ เศษ20ต่อไปเศษ28ส่วน40เอามาจากตรงนี้โอ้ตัวแรก มากที่สุดเลยนะครับเศษ30ส่วน40ก็เอาลงมาเห็นไหมเขาก็มาเขียนอันดับ1 2 3มาเรียงกันแล้ว4แต่พอตอบนะครับเราจะเอาตัวตั้งมาตอบเอามาเรียงใหม่นะครับก็คือเศษ1ส่วน4น้อยที่สุดเศษ3ส่วน8มากขึ้นมานิดนึงเศษ7ส่วน10มากขึ้นมานิดนึงเศษ3ส่วน4มากที่สุดนะครับอันนี้เรียงจากน้อยไปมาก ข้ออื่นก็ทำเหมือน กันนะครับเดี๋ยวคุณครูให้งานนักเรียนนะ วันนี้คุณครูพอแค่นี้นะครับสวัสดีครับ